จะดีไหมครับทุกคนถ้าเราสามารถเปลี่ยน พี ดี เอฟ ยากๆแบบนี้ใน หนึ่ง คลิกกลายเป็น Mind Map ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ หรือว่าจะเป็นตารางดูดีแบบนี้กับ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า mylens dot A I เนาะสามารถโยน พี ดี เอฟ เว็บ YouTube Image Long Text เราจะเลือก format ของ output ที่อยากได้ จริงๆ มีเยอะมากเลยนะเนี่ย บอร์ดเป็น beta เนาะน่าสนใจมากๆนะ แล้วให้มันหาข้อมูลเพิ่มจากอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำได้นะพอกดปุ๊บ ออกมามันจะหน้าตาแบบนี้ ที่ผมชอบมาก ๆ เลยคือ เราสามารถใส่สไตล์ของบริษัทของเราเนี่ยลงไปในนี้ได้ แล้วฟอนต์ภาษาไทยก็น่ารักอยู่ระดับหนึ่งเลยเนาะเราสามารถกด Present ตรงนี้ได้กดดาวน์โหลดครับทุกคน กดปุ๊บ เราสามารถเลือก background นี่เห็นไหมเขาจะ demo ตรงนี้ให้ดูอ่ากลายมาเป็นไฟล์แบบนี้ที่ส่วนตัวคิดว่าเอาไปใช้ต่อได้เลย สวยวันนี้มันก็จะมี suggest guideline คร่าวๆเนาะขอลองเป็นบอร์ดก่อนละกัน เห็นไหมไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมโยนลงไปเนาะเรากดเป็นวิเคราะห์เชิงลึกแล้วกัน ดูซิจะเป็นยังไงแล้วทำสดทำสด นี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมว่าเนี่ยมันเปรียบเทียบ compare แบบนี้ได้ อ๋อ นี่คือตารางของเขาใช่ไหมคือ quadrant ในการ compare market ทุกคนอาจจะแอบเห็นแล้วว่าตอนนี้มันบอกว่าเหลือ สอง story left today เนาะเวอร์ชันฟรีใช้ได้ประมาณ สาม story per day ก็คือได้ประมาณ สาม prompt นั่นแหละ Input ได้ หนึ่ง อันก็คือโยนไฟล์โยนลิงก์ได้แค่ หนึ่ง อัน ถ้าอยากใช้เยอะๆก็ไปเลือกแพ็คที่เหมาะสมกันเองนะครับ เอาเป็นว่าไปลองใช้กันก่อนได้ เมื่อก่อนเวลาคนถามจะบอกว่าในโลกนี้มี เอ ไอ ตัวเดียวที่ทำงานอย่างนี้ได้คือ Napkin เอ ไอ เนาะแต่บอกเลยว่ามีคู่แข่งแล้ว ใครมีงานอยากให้ เอ ไอ เปลี่ยนจาก text เปลี่ยนจาก พี ดี เอฟ ไปเป็น Visual สวยๆ แบบนี้นะครับ ไปลองใช้กันได้ mylens เติม s ai.